สวัสดี เอฟ ซี ชาว YouTube ช่องเงินดูโปร Channel ครับ วันนี้เรามาเอาเครื่องยนต์มาใส่รถอีแตนมินินะครับ ก็ลูกค้าสั่งไปส่งอยู่ที่บึงกาฬนะครับ ตอนนี้ก็ได้เครื่องมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่ครับผม แกะกล่องเลยทีเดียวนะครับ ใส่คันนี้นะครับ ใส่คันนี้ ดีครับ อ่าอีแตนเราก็ผลิตกันเรื่อยๆนะครับ ผลิตกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตามยอดลูกค้าสั่ง อ้าวอ่ะเรียบร้อยอ่าเครื่องยนต์คาวาม่าร้อยสิบแรงครับ แกะกล่องนะคันนี้ครับคาวาม่าอ่าอีแตนคันนี้อ่ามาในโทนสีอะไรนะสีสีเขียวใบตองเนาะอ่าพร้อม พร้อมชุดไดสตาร์ทแล้วก็ไดชาร์จนะครับในตัวนะครับ
ถ้าถ้าสั่งกันสั่งสีได้ถ้าสั่งก่อนครับ
อืมถ้าถ้าจะเอาสีตามใจก็ต้องสั่งก่อนนะครับ สั่งจองล่วงหน้านะครับ นี่ชุดนี้นี่มีราคาครับหลังคาคลุมผ้าใบนะครับผมก็เอาเครื่องยนต์มาชนเรียบร้อยแล้วก็ชนเสร็จก็น่าจะเอาไปเดินไฟนะครับ นี่ครับช่วงล่างเป็นของมาด้าครับผมทั้งหมดเลยนะครับมาด้านี่ครับยางขอบสิบสามนะครับเป็นยางยางมากับรถนะครับบางโคลนก็ใหญ่ครับผมสามารถไปอัพทำเป็นซุ้มล้อที่ยางที่ขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะครับนี่เอาเครื่องมาแล้วนะ ตัวถังก็จะประมาณนี้ครับ จะมีระบบไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ แล้วก็ แท่นวางแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เกียร์ เป็นรถแบบบ้านๆนะครับ บ้านๆ ใช้งานในสวนในไร่ในนาได้ครับผมคันนี้ อ่ารุ่นนี้มีหลังคานะครับ มีหลังคา สนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับ มีหลังคา มีกระจก มีไฟหน้าไฟหลัง นี่ครับ ครับ อ่าท่านใดที่สนใจรถเล็กๆนะครับ อ่ารถเล็กๆแต่สเปคแรงๆนะครับก็ ตอนนี้ก็คัสซีก็มีมาแล้วครับ คัสซี อันนี้คันที่สามนะครับคัสซีนะครับผม เป็นรถมาสด้านะครับนี่ครับ คัสซีก็มีมาอยู่ครับมีมาก็ สนใจก็โทรมาสั่งจองครับผมเราก็จะได้ผลิตให้นะครับ นี่ครับผมก็ คันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือ ทั้งตัวถังทั้งอะไรมาโอ้สภาพดีมากเลยตัวนี้ โอ้ อ่าสี สีนี้ก็มีครับ สีนี้นี่มาในโทนสีแดงนะครับสีแดงกับหลังคา ผ้าใบนะครับ ตัวนี้ก็เดินไฟอะไรเสร็จแล้วนะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยู่ บนนะครับ นี่ ส่วนคันนี้ก็ลูกค้า <coughs> อยู่บึงกาฬนะครับ สวยเลยทีเดียวครับผม เอาเครื่องมา ชนแล้วก็วิ่งได้เลยครับ แล้วก็เอาไปเดินระบบไฟนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะ เครื่องมาสด้าก็มีครับแต่ว่าเครื่องน่าจะพังแล้วแหละเครื่องน่าจะพัง เครื่องใช้ไม่ได้นะครับแต่คัสซีเกียร์อะไรใช้ได้เนี่ยก็โอเคเลยครับผม เอาสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องท่านใดที่สนใจครับผม สำหรับอีแตนมินินะครับ มินิก็อีแตนเล็กใหญ่นะครับสั่งได้ครับผมสั่งได้ อยู่ที่อู่บุญเฉลิมนี่แหละครับนะสั่งได้ สนใจยังไงก็ โทรติดต่อสอบถามได้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ครับผม อ่าคันนี้ ลูกค้าให้ซื้อเครื่องให้ครับซื้อเครื่องให้เราก็ ไปซื้อเครื่องมานะครับแล้วก็มาติดตั้งให้นะครับ คันนี้นะครับผม นั่นแหละสำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจครับอย่าลืมครับผมโทรติดต่อสอบถามกัน มาได้เลยนะครับก็เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ที่ คลิปนี้นะครับก็สนใจก็โทรมานะครับโทรมานะครับผม เอา ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ ติดตาม ทีมงานรถอีแตนมินินะครับทีมงาน ลุงเฉลิมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีพี่น้องชาว ยูทูบ ครับ วันนี้เรามาส่งมอบอีแตนนะครับ เท่าแก่จากบึงกาฬนะครับพอพอ เดี๋ยวเราจะเอาอีแตนขึ้น หกล้อครับผม เดี๋ยวจะขึ้นยังไงเดี๋ยวก็ดูกันนะครับ เอา